ตัวอย่างที่สองข้อสุดท้าย เครื่องจักรให้เสียง110 เดซิเบลอันนี้บ่งบอกถึงว่า เป็นเรื่อง อะไรอิทธิพล เดี๋ยวอิทธิพลอีกครั้งหนึ่งนี่แลกกันเลย เป็นเรื่อง ระดับความเข้มเสียง นะครับเรื่องของบีต้า เพราะฉะนั้น ตอนนี้ต้องดูว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเครื่องจักรให้เสียง110 เดซิเบล
ความเข้มครับบีต้าครับ
อันนี้บีต้าตอนไหน
ตอนแรกครับ
ตอนแรกนะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพคนงานจึงครอบหูไว้ ครอบหูไว้หันหน้าไปดีๆครับอัธริกาครับด้านนี้ครับ
ทำไมฉันทารีไม่ตั้งใจเรียน
พอครอบหูไว้ทำให้ได้ยินเสียงความเข้มเป็น2/4เท่าของเดิม
เนี่ยซ้อมหมด
2/4ก็คืออะไรนั่นเอง ก็1/2แหละอันเดียวกันใช่ไหม
ครับผม
ถ้าไม่อยากคิดเลขเยอะก็ตัดทอนลง แสดงว่าบรรทัดนี้บอกให้เราทราบว่า I 2เป็น1/2ของ I 1หรือเขียนว่า I 1เป็น2เท่าของ I 2ก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกที่จะเขียนได้ทั้งสองแบบ
ครับ
นั่งดีๆครับสุรีฉายเดี๋ยวก็เผลอหลับชัยกรด้วย อยากมีชื่อออกอากาศอยู่เรื่อย เดี๋ยวก๊อปไปวางใน4/5ให้ด้วย อิทธิพลว่าไง ยอมแลกแล้วใช่ไหม เอาลงเล่มเขียวก่อนก็ได้ ก็รีบฟื้นคืนขึ้นมา พร้อมหรือยังครับชัยกรฟื้นหรือยัง นั่งตัวตรงๆครับนั่งแบบนั้นเดี๋ยวก็เผลอหลับอีก ทีนี้โจทย์ถามว่าระดับความเข้มเป็นกี่เดซิเบลก็คืออันที่
อันที่หนึ่งอันที่สอง
สองเป็นเท่าไหร่ ลักษณะของเครื่องระดับความเข้มเสียง ถ้าเกิดไม่ได้เปรียบเทียบบีต้าเท่ากับ10 ล็อก I ส่วน I 0 อันนี้หาตัวเดียวโดดๆนะครับแต่ถ้ามีการเปรียบเทียบ
ถ้าเปรียบเทียบล่ะครับ
บีต้า2ลบบีต้า1เท่ากับ10 ล็อก I 2ส่วน I 1นะครับเรียงให้ถูกนะครับอันนี้ขึ้นก่อนนี้มาก่อนนี้ตาทีหลังอันนี้ก็ต้องอยู่ข้างล่าง
I สองส่วน I หนึ่งครับ อันที่สองครับเปรียบเทียบ
ตอนข้อนี้มันเปรียบเทียบอยู่แล้วเห็นชัดมีบีต้า1บีต้า2มี I 2มี I 1
แล้วตัวแรกนะบีต้าเท่ากับ log เอา10 log แล้วก็ I หนึ่งเหรอครับ
อันเดียวไงไม่ได้เปรียบเทียบกับอะไร
I ส่วน I หนึ่งครับอ่านมองไม่เห็น
I 0
I ส่วน I ศูนย์
ครับ ความเข้มต่ำสุดที่คนรับฟังได้ไง10ยกกำลังลบ12น่ะ
ครับ
สรุปตอนนี้เราเลือกใช้นี่นะ เราเลือกใช้ข้างล่างนะครับเพราะมีการเปรียบเทียบ แล้วเราจะเอา1หรือ2ตั้ง อันไหนมากกว่ากัน
อันที่สองครับ
1หรือ2มากกว่า
อันที่สองครับ
โอ้ย I 2เป็น2เท่าของ I 1 เพราะ
อ๋อ I
I 1เป็น2เท่าของ I 2ยังไง I 1ก็ต้อง
มากกว่า
มากกว่าเพราะเอา1ตั้ง นะครับเอา1ตั้งขอลบตรงนี้แล้วนะ เอา1ตั้งนะครับ ได้ บีต้า1ลบบีต้า2เท่ากับ10 log I 1ส่วน I 2เรียบร้อย บีต้า1ทราบนะ110นะ
ครับ
วันสอบให้มันได้อย่างนี้นะ ไล่ให้มันเป็น step ให้แบบได้แบบนี้มันจะได้ตามถูก บีต้า2หานะ
ดูทำไม
ทีนี้10 log i 2ส่วน i 1เนี่ย10 log i 2นี่นะ
ครับ
มีเรียบร้อยอีก
1ส่วน2
1ส่วน2 i 1 i ไหนก่อน i ไหนก่อนโทษ โอ้ย i 1ก่อนสิ i 1ส่วน1ส่วน2 i 1โอเคนะ เรียบร้อยแล้วยังนี่ใครไม่ทันไหม
I ตัด I ก่อน
ตัดเลยโอเค แล้วก็กลับ2ขึ้นใช่ไหมเศษ2นะ
ครับสองครับแล้วก็
เพราะฉะนั้นจะได้110ลบ
บีต้าสอง
บีต้า 2เท่ากับ10 log
เอาสอง
2มาต่อทางนี้เลยดีกว่า110 log มาเลยนะ
ครับ
ลบบีต้า2 10 log 2เท่าไหร่10นี่เหมือนเดิม log 2นี่ได้0จุด0จุด อิทธิพลเท่าไหร่ เดี๋ยวตอบ log 2ไม่ถูกเดี๋ยวเอาลงเล่มเขียวแล้วทีนี้เพราะหลายรอบแล้ว log 2เท่าไหร่ log 2มีพลายกระซิบไม่ให้ หวังดีช่วยเพื่อนไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ช่วยได้วันนี้แต่วันต่อไปเขาจะแก้ปัญหาด้วยตนเองเมื่อไหร่
ผมคิดว่าผมจะช่วยได้
110 ลบบีต้า2เท่ากับ3แล้วก็ย้ายข้างเลยนะ บีต้า2จะได้เท่ากับ107เดซิเบล ตอบ
เซอร์ครับผมคงที่ ถามครับเซอร์ ตัวไหนมากกว่ากันเนี่ยเราจะเอา บีต้า
เราตั้งก่อนเพราะไม่อยากให้มันติดลบ จริงๆเราจะเอา